Empire of sound, as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built.
ฮัลโหล ก็สวัสดีทุกคนแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผม MaiMARO Channel นะครับผม วันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมาแนะนำ status นะครับผม แล้วก็ skill เกี่ยวกับ Archer นะครับผม ที่เป็นตัว Archer ที่เป็นเกม Ragnarok Begins ที่ยังอยู่ในช่วง closed beta นะครับผม ตอนนี้ก็ได้เล่นมาพักหนึ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เลเวล 25 นะครับของตัวละครผมนะฮะ ก็มาดูแนะนำได้นะครับผม กดที่เข้าไปที่ตัวเรานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น status ก็จะเป็นช่องนี้ ช่องบนก็จะเป็นของสวมใส่ของเรานะครับผม ของผมเล่น Archer นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ stat นะครับผม stat ก็ของผมตอนนี้ก็จะอัพ การเล่น Archer เนี่ยก็จะเป็นการอัพ AGI ไปก่อนนะครับเพื่อน AGI นะครับผม AGI ก็จะช่วยในการ speed นะครับผม และก็ป้องกันการโจมตีธรรมดานะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะเน้นไปที่ Dex ด้วยนะครับผม AGI กับ Dex นะครับผม ตอนนี้นะฮะสำหรับ status ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับผม AGI Dex นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นskill นะครับเพื่อนๆ อันแรกเขาจะให้อัพ Double Strafe ก่อนนะครับผม อัพไป 5 ก่อน Double Strafe นะครับ ไปแค่ 5 แล้วก็มาอัพ passive Double Strafe แรงขึ้นนะครับผม ตอนเลเวล 5 ก็จะหาความแรงก็จะเพิ่มขึ้น 106% นะครับผม อัพอันนี้ 5 ก่อน แล้วก็มาอัพอันนี้ 5 นะผม แล้วก็เก็บ point ไว้นะครับผม จนถึงอันนี้นะฮะ จนถึงอันเนี้ยอีก 5 point เก็บไว้มาลงตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เก็บไว้มาลงตัวนี้ก็คือเป็นโจมตี skill หมู่นะครับผม ก็จะเพิ่มความแรงของ Double Strafe เพิ่มขึ้นอีกนะครับผม ตอนนี้ก็อัพเลเวล 5 แล้วนะครับผม พอมาอีกพักนึงนะฮะ จนถึงอัพตัวเนี้ย พอ job รวมเลเวล 10 มันก็จะมาอัพตัวนี้ได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเพิ่ม Attack Rate นะครับผม 4% นะฮะ ตัวนี้ก็ทยอยอัพไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ พออัพตัวนี้ได้แต่สักระยะหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปอัพตัว Double Strafe ให้เต็ม 10 นะครับผม แล้วก็มาอัพตัวนี้ต่อนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับผมตอน job 20 แล้วก็จะได้อัพตัวนี้ต่อนะครับผม ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ไล่ตัวนี้ก่อน 5 นะครับผม ตัวนี้ 5 แล้วก็มาลงตัวนี้อีก 5 นะครับผม ที่เหลือก็ไปลง passive ไว้สัก1ก็ได้นะครับผม แล้วก็กลับมาอัพตัวนี้ให้เต็ม 10 นะครับผม สำหรับการแนะนำ stat แล้วก็ skill ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับผม